กลางท้องทุ่งภาคเหนือ มีครอบครัวเกษตรธรรมดาอาศัยอยู่เงียบๆ มีลูกชายฝาแฝดชื่อวัดกับวิน แม้เป็นฝาแฝดแท้ แต่ต่างกันราวฟ้ากับดิน วัดสุขุม เรียนเก่ง มีเมตตาและใจฝักใฝ่ธรรมะ ส่วนวิน ดื้อรั้น เกเร หนีเรียน ติดเพื่อนสูบยา ตั้งแต่ประถมปลาย แม่ทั้งรักและเป็นห่วงจนป่วยเป็นโรคร้าย หมอบอกอยู่ได้ไม่นาน สิ่งสุดท้ายที่แม่ขอคืออยากให้ลูกชายทั้งสองบวชถวายแม่ก่อนตาย วัดตอบรับโดยไม่ลังเล ส่วนวินฝืนใจแต่ก็ยอมตาม แม้บวชแล้ว วัดก็ยังเคร่งในศีล ปฏิบัติธรรมทุกวัน ตื่นตีสี่ บิณฑบาตทุกเช้า แต่ฝั่งวินกลับแอบสูบบุหรี่ในกุฏิลักของชาวบ้านมากินตอนดึก และยังคบเพื่อนนอกวัดแบบลับๆ คืนหนึ่ง วินหนีออกไปมั่วสุมกับเพื่อนนอกวัด ขากลับ เมายา ขับมอเตอร์ไซค์เสียหลัก ชนต้นไม้ เสียชีวิตคาที่ ในร่างของพระผู้ละเมิดวินัยอย่างร้ายแรง เณรเอกเริ่มสังเกตว่าไม่มีใครในวัดเคยพูดถึงพระผู้นั้น แม้เขาจะเอ่ยชื่อหรือบอกเล่าว่าเจอคนใต้ต้นโพก็ไม่มีใครตอบ มีแต่สายตาเงียบงันเหมือนรู้แต่ไม่อยากพูด วันหนึ่ง หลังจากปัดกวาดลานวัด เณรเอกขออนุญาตเข้าไปทำความสะอาดห้องเก็บของเก่าหลังศาลาใหญ่ ขณะเปิดลิ้นชักไม้โบราณ เขาพบรูปถ่ายสีซีดขนาดใหญ่ รูปหมู่พระสงฆ์วัดแห่งนี้เมื่อหลายปีก่อน ในภาพเขาพบพระวัดยืนเคียงข้างชายอีกคน ที่ใบหน้าคือพระผีที่เขาคุยด้วยทุกคืนไม่มีผิด ใบหน้าตอบลึก ดวงตาดำว่างเปล่า เหมือนกำลังจ้องทะลุออกมาจากภาพถ่าย เณรเอกนำภาพนั้นไปถามพระวัด ท่านมองภาพนั้นครู่หนึ่งก่อนวางลงเบาๆ แล้วพูดเพียงสั้นๆว่า อย่าไปสนใจอดีตเลยโยม แล้วเดินจากไปอย่างเงียบๆ คืนนั้นเณรเอกฝันเห็นเปรตยืนอยู่ในศาลา ร่างสูงเกินมนุษย์ ผิวดำเกรียม มีรอยแผลเน่าปริทุกขุมขน จีวรขาดรุ่งริ่ง และดวงตาแดงฉาน ข้าคือเงาของพระวัด เงาที่เขาไม่เคยยอมรับ และเจ้ากำลังเดินตาม หลังจากวันนั้น เณรเอกเริ่มเบื่อการสวดมนต์ ขาดสมาธิ เดินจงกรมน้อยลง และเริ่มฟังคำเปรตมากกว่าธรรมะ เขาตายทั้งที่ยังคลุมจีวร แต่เปรตที่เกิดขึ้นไม่สวมผ้าเหลืองอีกต่อไป หลายปีผ่านไป วัดเดิมเงียบเหงา พระวัดยังไม่สึก ยังคงบิณฑบาตเงียบๆทุกวัน วันหนึ่ง มีพระใหม่เข้ามาบวชชื่อเณรเอก ชายหนุ่มผู้ศรัทธาในพระธรรมอย่างแรงกล้า ตั้งใจจะปฏิบัติจนหมดกิเลส คืนแรกของการจำวัด เณรเอกเดินออกมานั่งสมาธิใต้ต้นโพหน้าศาลาใหญ่ และได้พบชายในจีวรผอมดำ หน้าตาเคร่งขรึม มานั่งสนทนาด้วย เขาแนะนำตัวว่าเป็นพระลูกวัดอีกองค์ที่ไม่มีใครคบ เพราะสันโดษ คุยเรื่องธรรมะได้ลึกซึ้งจนเณรเอกศรัทธา คืนต่อมาพระผู้นี้มาอีก ทุกคืนพูดเรื่องโลกธรรม ว่าการปฏิบัติเข้มงวดไม่ช่วยให้พ้นทุกข์ ให้รู้จักทางลัดที่ไม่ต้องลำบากเหมือนพระอื่น เจ้าไม่ต้องนั่งทรมาน เดินจงกรมจนปวดขา จงรู้ว่ากรรมมีทางลัด ถ้าเจ้ากล้าพอจะเดินตามข้า คำพูดของเปรตคนนั้นยังคงก้องอยู่ในใจเณรเอกทุกค่ำคืน ทางลัดมีจริง กรรมคือสิ่งที่หลอกคนอ่อนแอ เจ้าต้องกล้าที่จะรู้ทันมัน เณรเอกเริ่มทำผิดเล็กๆ แอบกินขนมที่โยมถวายเกินเวลา ลองเปิดมือถือดูคลิปต่างๆยามค่ำคืน และเริ่มออกจากกุฏิตอนดึกเพื่อไปนั่งสมาธิที่เดิม ใต้ต้นโพ เปรตในร่างจีวรเริ่มแนะให้เขาปล่อยวางศีลแบบโลกโลกลงเสีย เพราะศีลแท้ต้องเกิดจากใจ ไม่ใช่กฎจากตำรา คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก เปรตชวนให้เณรเอกออกไปยังป่าช้าเก่าวัด ลานดินด้านหลังศาลาที่ไม่มีใครกล้าย่างกราย กลางสายฝน เณรเอกได้ยินเสียงกระซิบจากความมืด ลึกลงไป ข้างใต้ เจ้าจะเข้าใจ เณรเอกขุดหลุมตื้นๆตามที่เสียงสั่ง แล้วพบห่อผ้าจีวรเก่าๆ พันด้วยเชือกเปื่อยๆ ด้านในคือซากกระดูกบางส่วน และป้ายชื่อสลักไว้ด้วยหมึกจางว่า พระวิน เจ้ารู้แล้วว่าข้าเคยเป็นใคร และเจ้ากำลังจะเป็นคนต่อไป เณรเอกทรุดเข่าลง มือเปื้อนดิน น้ำตาปะปุ่นกับฝน และเสียงหัวเราะดังคลอกับเสียงฟ้าร้อง พระวัดเริ่มเห็นว่าเณรเอกเปลี่ยนไป เขาไม่ยิ้มเหมือนเดิม ดวงตาคล้ายคนละเมอ เสียงสวดมนต์ของเณรนั้นขาดขาดหายหาย และบางคืนเห็นเณรเอกนั่งคุยอยู่ใต้ต้นโพเพียงลำพัง พระวัดเคยคิดจะเตือน แต่ความรู้สึกผิดในอดีตกลับรั้งเขาไว้ เขาไม่กล้าพูดถึงน้องชาย ไม่กล้าบอกใครว่าน้องชายตายอย่างไร คืนนั้นฝนตกหนักอีกครั้ง เณรเอกเดินออกจากกุฏิไปใต้ต้นโพ พนมมือสั่นระริก เปรตค่อยๆปรากฏขึ้นจากเงาไม้ ครึ่งร่างผี ครึ่งร่างพระ ดวงตาแดงฉานแฝงรอยยิ้มเศร้า บวชไม่ใช่หนทางนิพพาน แต่มันคือตั๋วผ่านนรก ถ้าเจ้ากล้าพอ เณรเอกพนมมือกล่าวเบาๆว่า อาตมาพร้อมแล้ว แล้วหลับตาลง เงาของเปรตค่อยๆซึมเข้าสู่ร่างเณรเอก เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง แววตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รุ่งเช้า วัดทั้งวัดเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงระฆัง ไม่มีเสียงพระออกบิณฑบาต ไม่มีแม้แต่เสียงสวดเช้า หลวงตาแก่ที่ยังอยู่ในวัด เดินถือไม้เท้าไปที่ลานใต้ต้นโพ พบรอยเท้าเต็มไปหมด และจีวรสีมนตัวหนึ่ง ถูกทิ้งไว้ เปื้อนเลือดและดิน ข้างจีวรมีข้อความเขียนด้วยถ่านไม้บนกระดานเก่า อาตมาไม่เคยบวชจริงเลยสักวัน คืนนั้นเองเสียงสวดมนต์เบาๆ ดังขึ้นจากศาลาใหญ่ แม้ไม่มีใครอยู่ภายใน บางคนบอกว่าเณรเอกสึกไปแล้ว บางคนบอกเขาหายตัวไปพร้อมพระวัด แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ เงาของอาตมายังคงอยู่ใต้ผ้าเหลืองและในใจคนที่อ่อนแอ